ไปรษณีย์มาส่งของครับ เราอยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไร สิมาเปิดบาดนี่ เปิดครับ ใช่ล่ะ ตัดมันหลุดแล้วเนาะ อย่ามันขาดเลย กลัวมันขาด โอ้ย เป็นซองๆ คือสิแม่นเงิน แม่นเงิน จะเป็นเงินแสนเงินล้านพุ้นล่ะผมว่า เนี่ย ค่อยๆ เปิด ค่อยๆ เปิด เนี่ย เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้ว ล้วงออกมา ล้วงออกมา แหวงเว้ย เงินล้านทั้งนั้นเลย หมดแล้ว นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ เจ็ดใบ ตัวเลขนี้เบิ่งไว้เด้อ สิเป็นเงินล้าน เจ็ดใบ ตัวนี้อีกสี่ใบ 4 กับ 7 เป็น 11 แล้ว แม่นบ่ ตัวนี้อีก 17 ใบ เขาบอกว่า 17 ใบ อันนี้สองใบ คู่ นี่เลขคู่ อันนี้ก็คู่ มีคู่มาสองคู่ครับ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 17 ใบ แล้วขยายให้เบิ่ง เฮ้ย หล่นละ อันนี้บ่แม่นซื้อมาขายเลยครับ ผมเล่นเอง เลขมัก สั่งซื้อมานำน้อง น้องมันเลยส่งมาให้จากกรุงเทพฯ นี่ครับ ดูเอา หลายโพด จักเลขหยังเนี่ย แต่มีแต่เลขผมมักแหละ ใครอยากรวยก็ซื้อนำเด้อครับเด้อ นี่ ใครอยากรวยก็ซื้อด้วยเลย ซื้อนำ ซื้อเอานำ นี่ นี่แหละครับ เงินล้าน เขาส่งเงินล้านมาให้ แจ๋ว ถ่าเบิ่งติดตามตอนต่อไป นี่ครับ เดี๋ยวสิขยายให้เบิ่งบาด เอาชัดๆ เนาะ นี่ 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 ไล่ชัดๆ ให้เบิ่ง ทั้งหมด 28 ใบ นับรวมแล้ว นี่ครับ เอาเบิ่งเอา ไผอยากรวยก็ซื้อนำเด้อครับเด้อ งวดนี้แหละ งวดสิถึงนี่แหละ วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นี่แหละครับ เอาตัวใดมันบังไว้ บังเลข บังเลขก็สิหงายให้เบิ่งเอา หรือว่าผมใบ้หวย บ่ได้ใบ้นะครับ ซื้อตามความมัก นี่แหละ มักตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้นแหละครับ อ้าว อย่าลืม ขอบคุณหลายๆ เลยครับ ที่เบิ่ง แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากเบิ่ง ฝากติดตามนำเลยครับ ช่องป๋าเขิ่ง เวนตกดงปลายเหี่ยวครับ ช่องกำลังเปิดใหม่ เอา เพื่อผมรวย จำไว้เลขให้เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ